อืม
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
โอ้ปากดีเนาะ อะไรปากดี
แม่ต่อ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินต่อค่อยไปเอาอยู่ในนครหลวงเด้อ ครับบ่แม่นให้ผู้อื่นมากินนะเฮาเฮ็ดให้เฮากินเองพี่น้องเออ มาผมดูเป็นตาแซ่บๆนี่
ความใกล้เพชรความใกล้
เห็นบ่น้ำฮ้อนๆอุ้ยน้ำมันฮ้อนไปได้นี่
ลูกมันเด้ซั่น
ลูกมันบ่มีมีแต่แม่มันโอ้ยบ่จวดครับ
บ่ได้ลูกก็กินแม่แล้วเนาะ
บ่ได้ลูกกินแม่มัน มีแต่ตัวดำๆนี่เห็นบ่มีแต่ตัวแม่มันนี่โอ้หางบางใหญ่ แซ่บแท้พี่น้องเอ้ยโอ้ย แต่แซ่บแท้นะ
น้ำหม้อจิตนออ่ะ
กินจะเนาะเออ นะครับคือเขาเป็นลักสู
ขึ้นภูเบี้ยดูหลายเริ่มสิได้ลาวสูงแล้ว เจ้าต้องไปอยู่หั่นได้ได้เมีย7คนผู้ใด
วะ
เออ
โอ้ย เดี๋ยวสิหาอันต่อให้เขากินกุ้มเด้เนาะบัดนี้
หมอต่ออยู่พุ่นมันใหญ่ตัวซ้ำโปรตีนเนี่ย
โอ้เป็นตาแซ่บแท้นี่
ตักตักตัก
เดี๋ยวลอง
มาชิมเบิ่งดู
อันนี้จะไม่เปิด ยัง
อ้าว
ไปบ่แห้ง
ทอดเพื่อนหน่อย
แซ่บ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  ได้ฮะ เนาะ